มื้อนี้อิหล่าสไมล์น้อยจัดไปให้อีกเมนูจ้ะ อีกจักมื้อจ้า สวัสดีจ้า อิหล่าสไมล์น้อย ขอบพระคุณไก่ย่างตำบักหุ่ง คลิปก่อน 3 ล้านวิวเลยจ้า เย้ มื้อนี้อิหล่าสไมล์น้อยจัดไปให้อีกเมนูจ้ะ อีกจักมื้อจ้า ตำบักหุ่ง ไก่ย่าง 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 ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตัวใส่อะ เสียบปวดหัว ร้อนจริงๆ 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 จัดดีอีกแล้วจ้ะ ตำบักหุ่งไก่ย่าง บ่เว้าหลายใหญ่ห่างแล้วจ้ะ อีหล่าขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้ะ ขออนุญาตถอดหมวกเด้อจ้ะ ส่งมันห่อนจ้ะ มาจ้า บัดเนี่ย เอาสิไปคุยตำบักหุ่งจ้ะ กินกับขนมเส้นถืกกันหลายจ้ะ คำใหญ่เลยจ้ะ ส่วนใส่ขนมเส้นจ้ะ คนเฮ็ดบ่ได้จ้ะ นี่ก็ไปถืกกันหลายจ้ะ นี่จ้ะ กุยผักจ้ะ มีเส้นนำจ้ะ อ่อนๆ คุยจ้ะ ไปคุยไก่ ไป ขอกินแซ่บอยู่นำผู้มักจ้ะ อิหล่าสไมล์น้อยอิ่มเลยจ้ะ แซ่บบักคักเลยจ้ะ มื้อนี้ไก่ย่าง ตำซั่วบักหุ่ง มาฝากมาต้อน มื้อนี้อิหล่าสไมล์ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหล่า ฝากติดตามอิหล่าสไมล์เด้อจ้า บ๊ายบาย